สวัสดีครับ ตอนนี้ที่ร้านมีสินค้าใหม่ เป็นโปสเตอร์เกมเก่า ขนาด A3 29.7 x 42 เซนติเมตร เป็นงานโรงพิมพ์ Offset Printing ตอนนี้มีให้เลือก 4 ลาย แส้ภาค 1 แส้ภาค 2 แส้ภาค 3 มาริโอภาค 2 เห็ดพิษ เรามาดูของจริงกันเลยครับ โปสเตอร์ลายแส้ภาค 1 เป็นรูปจากใบโฆษณายุคเก่า โปสเตอร์ลายแส้ภาค 2 เป็นรูปจากใบโฆษณายุคเก่า โปสเตอร์ลายแส้ภาค 3 เป็นรูปสแกนจากปกกล่องเกม โปสเตอร์ลายมาริโอภาค 2 เห็ดพิษ เป็นรูปจากใบโฆษณายุคเก่า สำหรับคนที่ต้องการซื้อไปสะสม ไว้เปิดดู ก็สามารถหาซื้อแฟ้มโปสเตอร์ A3 มาใส่เก็บสะสมได้ มีขายที่ B2S หรือ Office Mate ถ้าบ้านใครมีห้องหรือมุมสะสมเกม จะนำไปใส่กรอบตกแต่งห้องก็ได้ ถ้าใครสนใจอุดหนุนโปสเตอร์ ก็กดดูที่รายละเอียดได้เลยครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านที่สนใจ และช่วยแชร์สินค้าออกไปนะครับ สวัสดีครับ